อ่ะในข้อ ยี่สิบ นะครับ นิดเขาเขียนแบบ ด้านบนของโต๊ะนะครับ อันนี้คือในแบบอยู่นะ อันนี้อยู่ในแบบอยู่ นะครับ มันโต๊ะอันเนี้ยมันประกอบไปด้วยแผ่นไม้ห้าแผ่น เหมือนที่ลูกเห็นนี่แหละ แผ่นไม้แผ่นที่หนึ่ง แผ่นไม้แผ่นที่สอง แผ่นไม้แผ่นที่สาม แผ่นไม้แผ่นที่สี่ แผ่นไม้แผ่นที่ห้าเอามาประกอบกัน เออ สมมุติว่าถ้าเขาทำเสร็จเรียบร้อยทำโต๊ะเสร็จเรียบร้อย นะครับ เขา ต้องการจะ เอายากันกระแทก มาติดรอบเลย มาติดรอบเลย เขาอยากรู้ว่าเขาต้องใช้ยากันกระแทกเนี่ย ทั้งหมด กี่เซนติเมตร อ่าเขาจะได้ไปไป ซื้อมาให้มัน พอดีพอดี เออ นะบ้านเขาอาจจะมีลูกเล็กก็ได้เขาไม่อยากให้ ลูกเขาหัวไปโขกกับโต๊ะ เออก็ซื้อยากันกระแทกมา ติดเลยติดรอบเลยแบบนั้นครับอ่ะ เรามาดูนะลูก ตอนนี้ครูจะยังไม่สนใจมาตราส่วนหนึ่งต่อสิบนะ ครูจะสนใจระยะในแบบอย่างเดียวก่อนเลย นะครับ จะเห็นว่า ถ้าเรารู้ระยะนี้ คือด้านยาว รู้ระยะนี้คือด้านกว้าง เนี่ย ด้านยาว ด้านกว้างเนี่ย ถ้าลูกจับมันมารวมกันได้ลูกก็จะรู้เอ่อความยาวรอบรูปของของโต๊ะใช่ไหมความยาวรอบโต๊ะเออแต่ว่ามันยังเป็นของในแบบอยู่นะ เราต้องหาให้ได้นะครับด้านยาวเท่าไหร่ด้านกว้างเท่าไหร่ ต้องหาสองสิ่งนี้ให้ได้ เอาละครับ ลูกลองดูข้อมูลครับ ตรงนี้สองเซน มีผลทำให้ตรงนี้เป็นสองเซนไปด้วยถูกปะ ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้สองเซนมาทำให้ตรงนี้เป็นสองเซนไปด้วยถูกปะ อ่านะโอเคนะ อ่ะ แล้วก็ ตรงนี้ ในช่วงนี้สามเซน มันทำให้ สองเซนบวกสามเซน กลายเป็นเส้นนี้ห้าเซนใช่ไหม มันก็จะเท่ากับตรงนี้ป่ะ เออ เนี่ย ช่วงนี้นะ สองบวกสามเป็นห้า เอาละครับ งั้น ด้านนี้ทั้งด้านเลยครับ ยาวเท่าไหร่ ด้านนี้ทั้งด้านจะเป็นเท่าไหร่ เส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ มันก็คือเอาสีเขียวเมื่อกี้เนาะ เอาสีเขียวเมื่อกี้ สีสีเขียวมันสิ้นสุดแค่ตรงนี้เนาะ บวกไปอีกสองถูกป่ะ เอาสีเขียว คือห้า นะบวกข้างล่างอีกสอง เส้นสีแดงตรงนี้ก็เลยเป็นเจ็ด โอเค เคลียร์เส้นนี้นะ โอเค อ่ะทีนี้ ลุกมาไล่ต่อ ตรงนี้สอง ครับ ตรงนี้สองนะครับ ทำให้ตรงนี้ต้องเป็นสองไปด้วย พอไปรวมกับช่วงนี้อีกห้า มันก็เลยทำให้ จากนี่ถึงนี่ เป็นเท่าไหร่แล้วลูก เนี่ยเท่าไหร่แล้วลูก เจ็ด เจ็ดนะซึ่งมันก็จะมาเท่ากับตรงนี้ไปด้วยถูกป่ะ งั้น นี่เลย เจ้าเส้นสีน้ำตาลนี้เลย เจ้าเส้นสีน้ำตาลเนี่ย มันก็เลยเป็นเจ็ดบวกสอง เท่ากับเก้า อันนี้คือระยะในแบบระยะในแบบ โอเคนะ เพราะฉะนั้น กว้างในแบบ กว้างในแบบนะครับ เท่ากับ เจ็ดเซน มาตราส่วนที่ใช้มันหนึ่งต่อสิบแปลว่าในแบบหนึ่งส่วนของจริงจะเป็นสิบส่วน ของจริงเยอะกว่าสิบเท่าใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น กว้างจริง ก็เอาสิบคูณเข้าไป เจ็ดสิบเซน กว้างจริงเจ็ดสิบเซนอ่ะยาวในแบบ เก้าเซน เพราะฉะนั้นยาวจริง มาตราส่วนหนึ่งต่อสิบ เก้าสิบเซน เพราะฉะนั้นครูขอวาด โต๊ะอันนี้ขึ้นมาเนาะ อืมโอเค ด้านนี้เก้าสิบเซน ด้านนี้เจ็ดสิบเซน เจ็ดสิบเซน เก้าสิบเซน ดังนั้นความยาวรอบโต๊ะ ความยาวรอบโต๊ะ ก็ต้องเท่ากับความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมเนาะ ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สองคูณในวงเล็บ ยาวบวกกว้าง ยาวบวกกว้างชุดที่หนึ่ง ไปรวมกับยาวบวกกว้างชุดที่สอง ยาวบวกกว้างรวมกันสองครั้ง ก็เลยคูณสอง ยาวเก้าสิบกว้างเจ็ดสิบหน่วยหน่วยเซนติเมตร ก็เลยกลายเป็นสองคูณด้วยร้อยหกสิบ ก็จะได้สามร้อยยี่สิบเซนติเมตร ดังนั้นถ้าจะไปซื้อยางกันกระแทก เอามาเอ่อ หุ้มให้รอบเลย ก็ต้องซื้อมาอย่างน้อยสามร้อยยี่สิบเซนติเมตร โอเคตรงนี้งงๆไหมลูก เออ เพราะฉะนั้นต้อง ต้องใช้ยางกันกระแทก อย่างน้อย สามร้อยยี่สิบเซนติเมตร อ่ะกูตั้งคำถามเพิ่ม กูตั้งคำถามเพิ่ม สมมุติว่าไอ้ยางกันกระแทกเนี่ย เขา ขายเป็นม้วน ขายเป็นม้วนเออ หนึ่งม้วนเนี่ย ห้าสิบเซน เออต้องซื้อมากี่ม้วน หนึ่งม้วนห้าสิบเซนสมมุติสมมุติได้เล่น ถ้ายางกันกระแทกเนี่ย เขาขายเป็นม้วนอ่าแล้วเขาก็ใส่กล่องอ่า สมมุตินะถ้าหนึ่งม้วนเนี่ยห้าสิบเซน อยากรู้ว่าต้องซื้อกี่ม้วน เจ็ด เพราะถ้าซื้อแค่หกม้วนเนี่ย ไม่พอเออห้าสิบคูณหกเพิ่งได้สามร้อยเออเหมือนอย่างเงี้ย พอลูกตั้งหารใช่ไหม ลูกจะหารได้หกครั้ง สามร้อยแล้วเหลือเศษยี่สิบ แล้วลูกเอาหกม้วนไปตอบอย่างเงี้ยเนี่ยลูกเอาหกตัวนี้ไปตอบเนี่ยก็ผิดแล้ว ไอ้คำว่า เหลือเศษยี่สิบเนี่ยมันไม่ใช่เหลือ เหลือที่เราไม่ต้องใช้แล้วยี่สิบเปล่าไอ้คำว่าเศษยี่สิบนี่คือยังขาดอีกยี่สิบ เออ เพราะฉะนั้นต้องซื้อเจ็ดม้วนนะครับนะ อันนี้ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะยกตัวอย่างคำถามเพิ่มเติม ตัวคำถามจริงๆมันจบตรงนี้แล้ว